กีฬา Judo เป็นกีฬาที่สามารถใช้กับชีวิตประจำวันได้เป็นกีฬาที่ประชิดตัวฝ่ายตรงข้ามจะเข้าหารวดเร็วและทันใจเป็นอย่างยิ่งฉะนั้นการตบเบาะการวอร์มจึงเป็นหลักเกณฑ์แรกๆของการเล่นกีฬา Judo ถ้าเราวอร์มไม่เข้าที่วอร์มไม่ได้ส่วนที่กล้ามเนื้อต้องขยายมันก็จะเจ็บปวดการตบเบาะเป็นการตบเบาะเพื่อ safe เวลาเราเล่นหรือเราฝึกซ้อมให้หลีกเลี่ยงจากอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกีฬา Judo นั้นถ้าเราดูดีๆนะครับการตบเบาะที่มีเสียงดังนั่นหมายถึงการพยุงตัวได้ดี 100% ทุกส่วนของร่างกายจะช่วยพยุงไม่ให้ส่วนหนึ่งส่วนใดลงก่อนหรือไม่ให้น้ำหนักเทไปส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายฉะนั้นเมื่อเราตบเบาะดีอุบัติเหตุก็จะลดน้อยลงไปฉะนั้นการตบเบาะของ Judo นั้นไม่ว่าจะเป็นคอแขนขาสะโพกต้องรู้จักเก็บและรู้จักทำให้มันปลอดภัยมากที่สุดจะเห็นได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคอกีฬา Judo เป็นกีฬาที่ต้องเก็บคอไว้เพื่อไม่ให้ศีรษะกระแทกพื้นเวลาที่เราล้มลงไปตบเบาะนั่นคือหลักเกณฑ์ง่ายๆของกีฬา Judo ดังนั้นกีฬา Judo มีหลักเกณฑ์เดียวครับคือผ่อนคลาย warm up การตบเบาะที่มีประสิทธิภาพแล้วทุกอย่างก็จะไปด้วยดีและราบรื่น
การตบเบาะเป็นการฝึกพื้นฐานของกีฬา Judo ซึ่งนอกจากจะเป็นการฝึกเพื่อสร้างความแข็งแรงแล้ว ยังเป็นการสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงอย่างมีคุณภาพด้วย นี่เป็นส่วนหนึ่งของการบริหารร่างกายง่ายๆ ที่ทุกช่วงวัยสามารถนำไปประยุกต์ทำตามได้เองง่ายๆที่บ้าน นอกจากนี้ยังมีท่าบริหารอื่นๆที่น่าสนใจ สามารถติดตามได้ทุกช่องทางของโครงการ สรุปบทเรียนงานส่งเสริมกิจกรรมทางกาย ร่วมกับสมาคมกีฬาเพื่อสร้างสุขภาพที่ดี รับชีวิตวิถีใหม่